เดินทางอย่างเดียวไอ้ off อย่างเดียวเลย
ให้จะตายแล้วยัง off อย่างเดียวเลย ระดับนี้ off นิ่งแล้วพี่
ออฟเป็นอะไรแบบกด เอามือผมจะปล่อยมือเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นิ่งเลยนะปุ๊บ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  ตัวหลบแล้ว แสดงว่ามันพิษอะไรวะเนี่ย
นี่ต้องซื้อแบตใหม่นะเนี่ยแบตไม่พอนะ
แต่พี่ยังไม่พออยู่
ไงแดงใจไหม
700ทำได้เปล่า
ระวังหลุดไปชิ้นๆของปวดตุ๊กเล็ก
โอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตัดหมดแล้วนะยังหมุนอยู่เลยอ่ะ
ใจเย็นดูว่ามึงอย่าไปเรื่องสเปน
ครบ ครบ ทีนี้ซื้อแบตเพิ่มมาดิ ไม่พอเล่นนะเนี่ย นานนะ
เป็นไรอะไหม น่าจะไฟเกินนะพี่ใส่สีเซลล์ไง
เป็นไรอ่ะ
สีเซลล์
อ๋อมันตัดเหรอ อันนี้ทารอนหรือเสียผม มันตัดโอ้ ก็มันตัดวะ
อะไรให้ดูไม่พี่จะไปเอาหกเซลล์ก็ไม่ แต่นาโน
โอ้มันตัดเนอะ
ไอเฮลิคอปอะไรนั่นดีไหม
แล้วชุดไฟของมันไปไหนอะกบ ชุดไฟของมันล่ะ
คนนำเข้าที่เก่ามันเปลี่ยน
ขายไป7,000
เฮลิคอปเข้ามาพวก
ของมันมีอะไร
ไม่ใช่ชุดไฟตัว
ดีไหมพวกนี้ดีไหม
มันนะ
ผมยังไม่เคยลองพี่
7,000หมดเลย
กำลัง
BC ของมันไอ้นี่ไง
ดีกันใช่
อะไร
ถูกสุดเลยพี่
มันมีเฮลิคอปอีกตัวแล้ว